สวัสดีครับ เคยไหมครับที่รู้สึกกังวลนิด ๆ เวลาต้องเจาะเลือดที่ปลายนิ้ว คือหลายคนก็รู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่เชื่อเถอะว่าจริง ๆ แล้วมันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย แล้วก็สำคัญกับสุขภาพของเรามาก ๆ ด้วย วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีทำไปพร้อม ๆ กันเลยครับ แบบทีละขั้นตอน รับรองว่าทำตามได้แบบมั่นใจ แล้วก็ได้ผลที่แม่นยำแน่นอน เอาละครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้าง ก็ตามนี้เลยครับ เราจะเริ่มจากคำถามที่ว่าทำไมเราต้องตรวจด้วย จากนั้นก็ไปดูว่าต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ลงมือทำจริงกันเลย พอได้ผลมาแล้วก็จะมาดูกันว่าตัวเลขมันบอกอะไรเรา และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการจัดการกับอุปกรณ์หลังใช้งานให้ปลอดภัย ทุกขั้นตอนเนี่ยจะช่วยให้เราดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีขึ้นเยอะเลยแหละครับ มาเริ่มกันที่คำถามแรกที่สำคัญที่สุดกันเลยดีกว่าฮะ ว่าทำไมการตรวจง่ายๆ แค่นี้เนี่ยถึงมีความสำคัญกับชีวิตของเราขนาดนั้น ไปหาคำตอบกันเลยครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมการเจาะเลือดแค่หยดเล็ก ๆ ที่ปลายนิ้วเนี่ยถึงกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังแล้วก็ขาดไม่ได้เลยสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน หรือแม้แต่คนที่มีความเสี่ยง มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่นะ คำตอบก็คือ ใช่เลยครับ ลองนึกภาพตามนะคะว่าร่างกายเราเนี่ยเหมือนเครื่องยนต์ที่ต้องการความสมดุลที่พอดีเป๊ะๆการตรวจน้ำตาลก็เหมือนกับการที่เราคอยเช็คเกจวัดอยู่ตลอดเวลาทำให้เรารู้ว่าตอนไหนต้องเติมอะไร ตอนไหนต้องลดอะไร เพื่อให้เครื่องยนต์มันทำงานได้ดีที่สุด หรือที่ศัพท์ทางการแพทย์เขาเรียกกันเท่ๆว่า homeostasis นี่แหละครับ ข้อมูลตรงนี้แหละที่ช่วยให้เรากับคุณหมอ ตัดสินใจได้ถูกทาง แล้วก็ป้องกันปัญหาสุขภาพระยะยาวได้ด้วย เอาล่ะ พอเข้าใจเหตุผลกันแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนของการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือกันบ้างครับ นี่คือทีมงานคนสำคัญที่จะช่วยให้เราเข้าใจร่างกายของตัวเองได้ดีขึ้น นี่เลยครับ ทีมงานของเราในวันนี้ก็จะมีเครื่องตรวจที่เป็นเหมือนสมองกล แถบทดสอบที่เป็นนักอ่านค่า ปากกากับเข็มเจาะคูหูที่ช่วยให้เจาะได้แบบไม่เจ็บ แผ่นแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาด และสำลีแห้งไว้ปิดท้ายงานครับ เช็คให้แน่ใจนะคะว่าทีมงานของเรามากันครบทีมแล้ว ทีนี้มาดูคู่พระนางของเรากันเลยดีกว่าฮะ เครื่องตรวจกับแถบทดสอบนี่แหละครับ ความแม่นยำของผลตรวจทั้งหมดขึ้นอยู่กับเจ้าแถบนี้เลยนะฮะ ถ้ามันหมดอายุหรือว่าโดนความชื้นเข้าไปเนี่ย ค่าที่ได้ก็จะเพี้ยนไปเลยทันที เพราะฉะนั้นย้ำเลยนะครับ ต้องเช็ควันหมดอายุ และปิดฝากระปุกให้สนิททุกครั้งนะครับ การเตรียมเครื่องนี่ง่ายสุดๆ เลยฮะ แค่เสียบแถบทดสอบอันใหม่เข้าไปปุ๊บ เห็นไหมฮะ เครื่องจะเปิดเองเลย รอแป๊บเดียว พอเห็นสัญลักษณ์รูปหยดเลือด มันกระพริบพริบนั่นแหละครับ สัญญาณว่าผมพร้อมแล้ว มาถึงเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ นี่คือปากกาเจาะเลือด เพื่อนซี้ของเราในขั้นตอนนี้เลย มันถูกออกแบบมาอย่างดีเลยฮะ เพื่อให้การเจาะเนี่ยมันเร็ว แล้วก็เจ็บน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้างในก็จะมีเข็มเล็กๆ ที่เรียกว่า Lancet ซ่อนอยู่ครับ มาเตรียมปากกากันครับ ง่ายๆเลยนะฮะ สี่ สเต็ป หนึ่ง ใส่เข็มอันใหม่เข้าไป สอง บิดฝากลมๆที่ปลายเข็มออก สาม ตั้งระดับความลึก ปกติก็จะเริ่มที่เบอร์ สอง หรือ สาม ก็กำลังดีครับ และ สี่ ดึงสลักที่ท้ายปากกา ได้ยินเสียงคลิกไหมฮะ จนปุ่มกดมันพร้อมใช้งาน แค่นี้เองครับ โอเค อุปกรณ์ครบ ใจพร้อม ก็มาถึงไฮไลท์ของวันนี้กันเลยฮะ นั่นก็คือขั้นตอนการตรวจจริง เราจะไปกันช้าช้าชัดๆ ทีละสเต็ปเลยครับ ก่อนจะลงมือเจาะจริงนะคะ การเตรียมตัวเนี่ยแหละ คือหัวใจสำคัญเลย เริ่มจากล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งสนิทเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำตาลจากผลไม้ที่เราเพิ่งหยิบกินไปเนี่ย อาจจะทำให้ค่ามันเพี้ยนได้ จากนั้นก็เลือกนิ้วที่จะเจาะ แนะนำเป็นนิ้วกลางหรือนิ้วนางนะคะ เพราะเราไม่ค่อยได้ใช้งานมันเท่าไหร่ จะเจ็บน้อยกว่า แล้วก็นวดนวดคลึงคลึงที่ปลายนิ้วเบาๆครับ เป็นการเรียกเลือดให้มาคอยตรงนี้เยอะๆ อันนี้คือเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่จะทำให้การเจาะเลือดไม่เจ็บอีกต่อไป นั่นก็คือเจาะที่ด้านข้างของปลายนิ้วเสมอเลยครับ ไม่ใช่ตรงกลางแป้นนิ้ว เหตุผลง่ายๆก็คือ ตรงกลางเนี่ยเส้นประสาทมันจะเยอะกว่ามาก การเจาะด้านข้างจะเจ็บน้อยกว่าอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ต้องลองดู เอาละครับ ถึงเวลาแล้ว หนึ่ง. เช็ดด้วยแอลกอฮอล์แล้วต้องรอให้มันแห้งสนิทจริง ๆ นะคะ เพราะแอลกอฮอล์ที่ยังเปียกอยู่เนี่ยจะทำให้ค่าเพี้ยนได้ สอง. กดปากกาลงไปให้แนบกับนิ้ว แล้วก็คลิก สาม. อันนี้สำคัญมาก เช็ดเลือดหยดแรกทิ้งไปก่อนเลยครับ เพราะอาจจะมีน้ำเหลืองปนอยู่ สี่. บีบเบาๆ ให้ได้หยดที่ สอง ที่สวยๆ กลมๆ แล้วก็เอาปลายแถบไปแตะเบาๆ ได้ยินเสียงบีบไหมคะ เครื่องดูดเลือดเข้าไปเรียบร้อย แค่นี้เองครับ รอไม่กี่วินาที ตัวเลขก็จะปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอแล้ว ทีนี้ล่ะฮะ มาดูกันว่าตัวเลขพวกนี้มันกำลังฟ้องอะไรเกี่ยวกับร่างกายเราอยู่บ้าง ตัวเลขที่เห็นเนี่ย หน่วยของมันคือมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรหรือ เอ็ม จี ดี แอล นะครับ พูดง่ายๆก็คือ มันบอกเราว่า มีน้ำตาลอยู่กี่มิลลิกรัม ในเลือดปริมาณ หนึ่ง เดซิลิตร ซึ่งเป็นหน่วยมาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลกเลยครับ โดยทั่วไปนะคะ ค่าเป้าหมายที่หมอส่วนใหญ่เขาอยากให้เป็นเนี่ย จะอยู่ราวๆ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ถ้าตัวเลขมันต่ำกว่า แปดสิบ ก็อาจจะเป็นสัญญาณของภาวะน้ำตาลต่ำ แต่ถ้าสูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็อาจจะเป็นภาวะน้ำตาลสูง แต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือ เป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ต้องปรึกษาคุณหมอประจำตัวเท่านั้น เพื่อหาตัวเลขที่เหมาะสมกับเราที่สุดครับ รู้ตัวเลขแล้วยังไม่จบนะคะ ต้องรู้ด้วยว่าต้องทำอะไรต่อ ถ้ารู้สึกเหงื่อแตก ใจสั่นๆ แล้วค่าที่ได้มันต่ำกว่า แปดสิบ ให้รีบหาของหวานๆอย่างน้ำผลไม้มาดื่มทันทีเลยครับ แล้วค่อยตรวจซ้ำในอีกชั่วโมงหนึ่ง แต่ถ้ากลับกัน ค่ามันสูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วรู้สึกคอแห้ง กระหายน้ำมากๆ ให้ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ แล้วก็ทำตามแผนที่คุณหมอให้ไว้ แต่ไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตาม ถ้าอาการมันรุนแรงหรือไม่ดีขึ้น อย่าลังเลนะครับ ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันที เมื่อรู้ผลแล้วอย่าเพิ่งโยนทุกอย่างทิ้งนะคะ ยังมีภารกิจสุดท้ายที่สำคัญมากๆ เพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้าง นั่นก็คือการจัดการกับอุปกรณ์ที่ใช้แล้วอย่างถูกวิธีครับ ต้องจำไว้เสมอเลยนะคะ ว่าเข็มเจาะกับแถบตรวจที่เปื้อนเลือด มันคือขยะติดเชื้อครับ การทิ้งอย่างถูกต้องเนี่ยไม่เพียงแต่ป้องกันอุบัติเหตุโดนทิ่มตำนะคะ แต่ยังช่วยป้องกันการแพร่กระจายของโรคไปสู่คนอื่นได้ด้วย ก็อย่างที่เห็นในภาพเลยครับ หลักการง่ายๆ คือ ทิ้งของมีคมทั้งหมด ลงในภาชนะที่แข็งแรง ที่เข็มมันแทงทะลุไม่ได้ อย่างเช่นขวดพลาสติกหนาๆหรือกระป๋องกาแฟก็ได้ค่ะ ปิดฝาให้แน่น แล้วก็เขียนป้ายตัวใหญ่ ๆ แปะไว้เลยครับว่าขยะติดเชื้อ หรือของมีคม เพื่อเตือนให้คนเก็บขยะเขาระวังด้วย มาดูวิธีถอดเข็มแบบ safe safe กัน ช้าๆ นะฮะ หนึ่ง. ถอดฝาครอบปากกาออก สอง. เอาฝาพลาสติกเล็กๆ กลมๆ ที่เราบิดออกตอนแรกนะครับ มาวางบนโต๊ะ แล้วใช้มือเดียวค่อยๆ เสียบปลายเข็มกลับเข้าไปเพื่อความปลอดภัย สาม. ชี้ปลายปากกาลงในกระป๋องขยะของเรา แล้วก็กดปุ่มดีดเข็มออกไปเลย แค่นี้ก็เรียบร้อยปลอดภัยแล้วครับ และนี่คือ ห้า ข้อที่ต้องท่องให้ขึ้นใจเลย เพื่อผลที่แม่นยำที่สุดนะครับ เช็ควันหมดอายุ อย่าบีบเค้นเลือดแรงเกินไป ปิดฝากระปุกเสมอ ห้ามใช้เข็มซ้ำเด็ดขาด และข้อสุดท้าย จดบันทึกผลทุกครั้งครับ เพราะข้อมูลนี่แหละคือพลังในการดูแลสุขภาพของเรา และสุดท้ายนี้ อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันนะคะว่า พอเรามีข้อมูลสุขภาพอยู่ในมือแบบเรียลไทม์อย่างนี้แล้ว เราจะใช้ข้อมูลนี้เป็นเหมือนซูเปอร์พาวเวอร์ในการตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับร่างกายของเราในทุกๆวันได้อย่างไรบ้าง ลองนำไปคิดต่อดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ